เป็นหนึ่งในบริษัทที่ดำเนินธุรกิจหลากหลายและประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับบริษัท SKY ICT จำกัดมหาชนหรือ SKY ที่ได้ ซี อี โอ คนเก่งอย่างนายสิทธิเดชมัยลาภประธานเจ้าหน้าที่บริหารนางแทนคุมบังเหียนกำหนดแนวนโยบายและแนวทางปฏิบัติของบริษัทค่ะ ล่าสุด SKY เปิดบ้าน SKY ICT ต้อนรับคณะนักศึกษาปริญญาโท MBA จากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จำนวน สามสิบสี่ คน เข้าศึกษาดูงานอย่างอบอุ่นค่ะ โดยงานนี้ ซี อี โอ คนเก่งจัดเสวนาพิเศษในหัวข้อธุรกิจและอุตสาหกรรม การแข่งขันการลงทุนและตลาดทุนไทย กุญแจแห่งความสำเร็จของบริษัท เพื่อถ่ายทอดเคล็ดลับ ผ่านประสบการณ์จริงในการดำเนินธุรกิจ และการบริหารงานให้ประสบความสำเร็จ ที่ต้องดำเนินควบคู่ไปกับการรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมที่มุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อลดการปล่อยมลพิษ อันจะนำไปสู่การพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน ตามแนวคิด ESG นั่นเองค่ะ
การสร้าง ESG ที่ ที่เป็นนำมาใช้ให้มันเป็น core value ของบริษัทให้ได้เนี่ยเมื่อไหร่มัน strong ปุ๊บเนี่ยความมั่นคงมันอย่างที่บอกมันจะ reflect ออกไปในสังคมทำให้สังคมมองย้อนกลับมาว่าเออ SKY เป็น one of the best contribution of ESG ในแง่มุมต่างๆ ผมเริ่มที่จะ reflect out ไปทำ Green Airport สนามบิน อีกหน่อยจะเริ่มเห็น SKY มี footprint ที่ทำเรื่อง Green Airport อีกหน่อยจะเห็น Pro Insight มี footprint ในการทำ ESG กับโครงการภาครัฐนะแต่ก่อนที่เราจะออกไปทำได้เราต้อง สร้าง belief within องค์กรก่อน ใช่ไหมฮะคนในองค์กรเราต้องตระหนักอย่างแท้จริงในเรื่อง ESG ให้ได้ และ ทำมันทุกวัน มันถึงจะ reflect outside อย่างแข็งแรงอย่างเข้มแข็ง พอ reflect outside ปุ๊บ ข้างนอก stakeholder ทุกคน perceive ว่า Sky Group เป็นกลุ่มที่ให้ความสำคัญ ESG และในอนาคตแต่ละ generation ต่อไปครับ ให้ความสำคัญ ESG มากนั้นเราก็จะเป็น one of the top company ที่มีความเข้มข้นเรื่อง ESG และเป็นที่ยอมรับในสังคม
เชื่อว่างานนี้นอกจากวิสัยทัศน์และประสบการณ์จริงจากคุณสิทธิเดชที่สามารถจะนำไปปรับใช้ในชีวิตการทำงานได้แล้ว น้องๆนักศึกษาปริญญาโทยังจะได้รับแรงบันดาลใจในการก้าวขึ้นเป็นผู้นำธุรกิจในอนาคตอีกด้วยละค่ะ